อ่านแล้วซึ้งตั๊ก มยุราโผล่คอมเมนต์กวาง ฟ้ารุ่งหลังไปเยี่ยมพิ้งกี้ จากกรณีกวาง ฟ้ารุ่งอดีตมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สปี 2550 และดารานักแสดงที่เป็นหนึ่งในเพื่อนสนิทของพิ้งกี้ สาวิกาออกมาเคลื่อนไหวโพสต์รูปภาพคู่กับพิ้งกี้ในไอจีพร้อมระบุข้อความว่ามีข้อความอยากบอกพิ้งกี้อะไรบ้างสามารถเขียนให้กำลังใจได้ที่นี่ค่ะกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในช่วงเวลานี้จะส่งข้อความต่อให้เขาได้อ่านค่ะมีคนในวงการบันเทิงและแฟนคลับของพิ้งกี้ได้เข้ามาเขียนแสดงความคิดเห็นเป็นกำลังใจให้เป็นจำนวนมากซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือนักแสดงรุ่นใหญ่ตั๊ก มยุรา เศวตศิลาที่แสดงความคิดเห็นว่าถ้ามีโอกาสไปเยี่ยมน้องอีกฝากบอกว่าพี่ตั๊กเป็นกำลังใจให้น้องและคุณแม่ขอให้สู้คนเราเกิดมาคงไม่มีใครอยากทำผิดนะขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ